สวัสดีค่ะ จากการที่พี่หนิงได้ลงคลิปเกี่ยวกับ HR Assessment ไปนะคะ ก็มีหลายองค์กรทักเข้ามาถามเรื่องของผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ตอนที่เราทำHR Assessment หรือเรียกว่าการประเมินการทำงานของ HR ในเชิงกลยุทธ์แล้วเนี่ย องค์กรจะได้อะไร ทีมงาน HR จะได้อะไร หรือตัวพนักงานเองนะคะ จะนำตัวผลจากรายงานเนี่ยค่ะ เอาไปใช้ยังไงต่อดี ก็ต้องพูดว่าเรื่องแรกค่ะ เวลาเราทำการประเมินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่มันได้แน่นอนคือ 1 เราได้รู้ว่า status ปกติของเราตอนนี้สถานการณ์จริงที่เราเป็นอยู่มันเป็นยังไงเพราะงั้นเนี่ยมันเลยทำให้เราตั้งหลักได้นะคะว่าเอ๊ะเราจะเริ่มจากตรงไหนดีนะคะ สมมุติคะแนนเต็ม 10เนี่ยตอนนี้เราได้อยู่ที่ประมาณ 5 ก็แสดงว่าเราอาจจะมีรูปแบบการทำงานเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ 5 คะแนน แล้วเรายังมี area ที่เราจะไปต่ออีก 5 คะแนน อันที่ 2 ก็คือเราทำให้เราได้รู้แล้วล่ะค่ะว่าอะไรเนี่ยเราทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไป concern กับมันมากเนาะแสดงว่าทีมงานของเรากระบวนการการทำงานของเรานะคะ มันสร้างผลลัพธ์ความน่าพึงพอใจไว้อยู่แล้ว ส่วนที่เราต้องไปสนใจก็คือเราต้องไปดูแล้วล่ะค่ะว่าหัวข้อที่ได้จากการสรุปข้อรายงานเนี่ยค่ะ ทางทีม consult นะคะ หรือทีมที่ผู้ทำการประเมินเขาแนะนำอะไร นั่นคือการเช็คในเรื่องของผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นค่ะ ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นมันมีบางอย่างที่มันเป็นผลกระทบในเชิงรุนแรงนะคะ เช่น รุนแรงต่อภาพรวมขององค์กร รุนแรงต่อนโยบายขององค์กร ความสามารถของทีมงาน HR ต่อกฎหมายหรือต่อในสิ่งที่มันเป็น concern คือเรื่องของความเสี่ยง ซึ่งเรื่องแบบนี้แหละค่ะ มันทำให้เราได้เห็นได้จากหน้ารายงาน อันที่ 3 ก็คือแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ นั่นก็คือเริ่มเอาสิ่งที่ถูกจัดอันดับนะคะ ตัวความเสี่ยงหรือผลกระทบทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ มาตั้งเป็นเป้าหมายในการทำงานของเราอาจจะเป็นโปรเจกต์ระยะสั้นโปรเจกต์ระยะยาวเนาะเรื่องบางเรื่องทำไม่ได้ภายใน 3 เดือน 6 เดือนนะคะ เรื่องบางเรื่องต้องค่อยๆทำนะคะ แล้วก็ใช้เวลาหลายปี เพราะฉะนั้นในนี้ค่ะ ในสรุปรายงานของการทำ HR Assessment Report เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นเลยค่ะว่าเอ๊ะเราจะมีแนวทางในเรื่องของการกำหนด Action Plan ยังไง มีจะมุมมองการทำงานแบบไหนที่จะไปสนับสนุน business model ขององค์กร และเราจะของงบประมาณอย่างไรนะคะ ที่จะ commit ต่อทีมผู้บริหารได้ว่าเมื่อเรามีตัวรูปแบบของการประเมินแล้วเนี่ยค่ะ เราจะไปต่อได้แน่นอน พี่เชื่อว่าไปต่อได้แน่นอนค่ะ เพราะสิ่งหนึ่งคือเรารู้สิ่งที่เราอยู่เป็นในปัจจุบัน อันที่สองเรารู้สิ่งที่เรากำลังจะไปอนาคต ที่เหลือก็คือ gap แล้วล่ะค่ะว่าเราจะเดินทางเส้นทางนี้อย่างไรกันต่อจากแนวทางที่ทาง สรุปในงานที่ทีมที่ปรึกษาสรุปให้นะคะ ใครสนใจก็ทักพี่หนิงมาได้นะคะ เรามาเช็คกระบวนการการทำงานกันค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ในการที่เราจะรู้ว่าอะไรที่เราควรจะไปดูแลเป็นพิเศษ และอะไรที่เราจะทำให้องค์กรเราได้รับการพัฒนาต่อนะคะ ก็ทักกันมานะ สวัสดีค่ะ